ถ้าพายขาดเครื่องลำก็ได้วะ พายขาดก็ได้พายอย่างน้อยๆเขาก็รอมาเครื่องลำนั่นแหละ
อำเภอท่าตูมได้ไม่ได้แต่ว่าเรือดังเรือนี้ไม่ไกลไม่ไกลจากหนองน้ำไกลเสด็จในนามของพี่น้องเทพนครไกรเทพนครไกร
แต่ว่านครไกรก็แล่นคือกันได้แต่ว่าพี่ไปบ่ได้คือกัน
ได้
มันแล่นแล่นคือกันได้แต่มันพายบ่ได้ นครไกร
พายบ่ได้
เออเบิ่งเมื่อวานน่ะแม่ก็สิว่าแม่ มันแล่นก็บ้านม่วงมันได้ก็บ้านม่วงบ่แล่นได้ เออมาอยู่นี่เนี่ยเขาปรับให้ใหม่มันแล่นได้นี่ เออ ขนาดสูตรที่ได้เขาบ่ได้
<laughs>
เขานำมาหลายแล้วนะ เขานำมาเครื่องลำแล้ว เขาพาย เขาพายขาดกระขาดกันยังไง เขาพายขาดกระขาด เขาดึงหนักมาเลย
เทพศักดิ์สิทธิ์ไปพายผีพายหนี ศักดิ์สิทธิ์พายหนี เข้าเส้นชัย
เพื่อกระดูเนาะ
ครับเรือเข้าเส้นชัยท่า สายตาการกันหู
กระดูมันไปพายเรือ
เจ้าชู ตอนนี้ที่ได้เรือที่อยู่ร่องน้ำสี น้ำเงิน
ดูไปพายเรือศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์แต่มาพายเรือประดู
เทพศักดิ์สิทธิ์เป็นเรือ
เปลี่ยนตัวคนอีกยี่สิบคน